วันที่14นี้สนามกีฬาจนโกนำกระจายนะครับโกเอกกับระหว่างลังสาดปราชญ์วิชาดาราใจหรือว่าภูเขาน้ำแกงนะครับนะภูเขาน้ำแกงวันชนะเตสนามบันตามีลำปะเป็ดกุ้ยมือกบเครื่องกับเย็นสไตล์เรื่อยๆไม่รีบจนไปจิตไปครับรอจังหวะไอ้เปื่อนจนลบเดินกาวานะครับนะจนตั้งคอเก่งคอแล้วลักมวนลักโตนะครับนะลักตุบจนมัดอัดตึงเนื้อตึงตัวจนตดจนลูดป่าวัวป่าตัวดีเลี่ยมดีนะครับนะแก่งแรงดื้อต้นปอดใหญ่ใจมากจนไม่กลัวอะไรครับมีหัวจิตมีหัวใจครับส่วนเรามาพบกับโขจนกันบ้างครับโดดเป็ดลาจ้าหรือว่าไอ้เกี้ยวครับไอ้เกี้ยววันจะนาเตสนามบันตามีดำก็ประเป็ดกุ้ยมือกบเครื่องเหมือนกันนะครับจบประเป็ดกวัดเลียวมาต่อจวนตุบมึงตุบกูป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะจนล็อกก็หลักตุบหลักยัดหลักตือไปที่นักนัดครับเป็ดมีหัวจิตมีหัวใจครับกูนี่ประเป็ดกุ้ยมือกบเครื่องตังกูครับอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ทางช่องควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็โทษจะข้อหัวทางช่องควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรลงเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูมาจนปัดว่าไปหน้าโปรควายได้เลยครับ